สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็เป็นการกล่าวคำพยานเล็กๆสำหรับพี่น้องของเราที่อยู่ในโบสถ์นะคะ รบกวนพี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ พี่ชื่อบำเพ็ญคำภูษา ชื่อเล่นชื่อติ๋งค่ะ
อ๋อค่ะ หนูก็ขออนุญาตเรียกพี่ติ๋งแล้วกันเนาะในระหว่างที่เราสัมภาษณ์นะคะจะได้เป็นกันเองนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พี่ติ๋งค่ะ พี่ติ๋งรับเชื่อพระเจ้ามากี่ปีแล้วคะ
หนึ่งปีค่ะ
อ๋อหนึ่งปี
ค่ะ
ก็จริงๆก็หนึ่งปีก็ยังไม่ได้เยอะ แต่ก็ไม่ได้น้อยสำหรับเราเนาะ เพราะการที่เราอยู่กับพระเจ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะถึงหนึ่งปีเนี่ยจริงๆอ่ะก็มีน้อย แต่จริงๆแล้วถ้าเราติดสนิทจริงๆอ่ะเราก็จะอยู่กับพระเจ้าไปตลอดเนาะ เพราะว่าการที่เราอยู่กับพระเจ้าเชื่อว่าพี่ติ๋งน่าจะได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ
ใช่ มีความสุขค่ะ
เพราะว่าจากที่เขาเรียกอะไรนะ คือจากที่การที่เพิ่งเคยพบพี่ติ๋งเมื่อนานมาแล้ว
ใช
กับต่อนนี้มีความรู้สึกหน้าพี่ติ๋งเนี่ยสดชื่นขึ้นนะคะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะมารับเชื่อเนี่ยชีวิตพี่ติ๋งเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ก็ไม่ดีเท่าไหร่ ชีวิตครอบครัวไม่ค่อยสมบูรณ์
อืม อืม
สามีไม่ซื่อสัตย์กับครอบครัว
ค่ะ อ๋อ แล้วยังไงอีกคะ
แล้วก็ทำให้เราต้องเหนื่อย
อืม
หาเงินมาก็ได้เยอะ แต่มันไม่เคยเหลือ มันหายไปหายไปอย่างนี้
อืม ค่ะ
สับสนเรื่องการเงินมั่ง
อืม
แล้วก็เรื่องในครอบครัวลูกอีก
ค่ะอืมพี่ติ๋งมีลูกแล้วเนาะ
มีลูกคนหนึ่งลูกสาวชื่อน้องมุก
อืมค่ะ แล้วตอนนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้องมุก
อ๋อ ชื่อน้องมุก น่ารักเชียว
จ้า
แล้วน้องตอนนี้น้องทำอะไรคะ
น้องเรียนราม
อ๋อ
เรียนรามอยู่แล้วก็ทำงานด้วย
อ๋อ เก่งจังเลย เรียนรามอ๋อสุดยอด
ทำงานส่งตัวเองเรียน เพราะว่าแม่เกษียณงานแล้ว
อ๋อ อ๋อ พี่ติ๋งนี่เกษียณงานออกมาแล้วเนาะ
จ้า
อืม ค่ะ ก็จริงๆแล้วทุกชีวิตทุกครอบครัวก็จะต้องเจอกับอุปสรรคระหว่างทางนะคะ แต่ถ้าเราอยู่กับพระเจ้าเพื่อนเชื่อว่าพระเจ้าก็จะดูแลชีวิตทั้งเราและก็ครอบครัวด้วยใช่ไหมคะพี่ติ๋ง
อืม ใช่
แล้วในด้านของการอวยพรเนี่ย พระเจ้าอวยพรอะไรให้กับพี่ติ๋งบ้างคะและครอบครัว
ทำให้ครอบครัวมีความสุข แล้วก็อบอุ่นขึ้น แล้วก็การเงินดีขึ้น
อืม
แล้วก็เพื่อนมิตรสหายรอบข้าง
อืม ก็ดีใช่ไหมคะ
ดีขึ้นดีดีทุกคน
อืม แล้วสามีตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
สามีก็ดีขึ้น
อืมสามีก็ดีขึ้น
อืมจากเจ้าชู้แล้วก็เลิกแล้ว
อ๋อเหรอคะ
อ่า
อืม ก็ ก็ดีใจด้วยสำหรับพี่ติ๋งเนาะ ครอบครัวพี่ติ๋งก็จะกลับมามีสัมพันธ์ที่ดีขึ้นถูกไหมคะทั้งสามีแล้วก็ลูกใช่ไหมคะพี่ติ๋งอืม
ค่ะ ค่ะ ลูกค่ะ
แล้วจริงๆแล้วพี่ติ๋งเนี่ยเป็นคนทำน้ำพริกเผาได้อร่อยมาก เพราะว่าพี่ติ๋งเคยเอามาให้ชิมนะคะ
อืม ปลาร้าต้ม
แล้วก็ไหนไหนลองบอกทางบ้านนิดนึงสิคะพี่ติ๋งทำอะไรนะคะตอนนี้ที่พระเจ้าได้อวยพร
ปลาร้า อ๋อ ทำปลาร้าสับ ปลาร้าสับ แล้วก็ต้มปลาร้า
เออ
แล้วก็น้ำพริกเผา
อืม
สามอย่าง
อืม แล้วพระเจ้าอวยพรยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
อวยพรก็ให้มีลูกค้าเข้ามาสั่ง เราก็จะทำ
ค่ะ
เพราะเราไม่มีตลาดลง
อืม
เราแค่ทำแบบอยู่ในกลุ่มเล็กๆ
อืม อืม อืม
อ่า
แต่ก็ตอนนี้ก็ได้ยินมาว่าออเดอร์เยอะมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ออเดอร์มาขึ้น
<chuckles> จาก
จากห้าถุงเป็นสิบถุงอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นแม่บ้านที่เกษียณแล้ว
เพราะลูกค้าเอาไปขายดี เกษียณแล้ว
แต่ก็ยังมีศักยภาพคือสามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็อยู่บ้านก็ยังทำงานได้นะคะ
ใช่
ก็เป็นอะไรที่พระเจ้าอวยพร พระเจ้าก็จะดูแลชีวิตเราและก็ครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ ขอบคุณพระเจ้าอา
ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย หนูลืมถามพี่ติ๋งว่าใครเป็นคนประกาศเรื่องราวของพระเจ้ากับพี่ติ๋งคะ
อ๋อ น้องสาว น้องสาวชื่อเตือนใจ
อ๋อ แม่เตือนของเราเนาะ แม่เตือนใจก็คือแม่หมูของเรานี่แหละค่ะ
ใช่ ใช่
ถ้าใครจะเอ๊ะแม่หมูคือใครก็จะต้องบอกไปอีกว่าเป็นแม่ของพี่ดาด้าของเราเองเนี่ยนะคะ
ใช่
คนสวยของเรา แต่ว่า เอ่อ จริงๆแล้วพอดีช่วงเนี้ยแม่หมูซึ่งอาจจะขาดโบสถ์บ้าง ก็จริงๆไม่ได้ขาดหรอกค่ะ แม่หมูก็จะเข้าอยู่ในไลฟ์ แต่ว่าพอดีว่าด้วยสุขภาพการไปมาแล้วก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่า
ใช่
สุขภาพแม่หมูเองการเดินทางการอะไรก็จะลำบากนิดนึง ก็เลยจะไม่ค่อยได้มาโบสถ์ แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่มีคนไปรับที่บ้านหรือยังไงเนี่ย แม่หมูไม่เคยขาดค่ะ สำหรับเรื่องโบสถ์เนาะพี่ติ๋งเนาะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วแม่หมูเป็นแม่ที่น่ารักมากๆใช่ไหมคะ
อ๋อใช่
แล้วเอ่ออยากให้พี่ติ๋งเนี่ยฝากข้อคิดหรือข้อหนุนใจให้กับเรานิดนึงนะคะ เอ่อพี่ติ๋งบอกว่าพี่ติ๋งชอบพระธรรมฟิลิปปีมากเลยใช่ไหมคะ พระธรรมฟิลิปปีบทสี่ข้อสิบสามบอกว่า
ใช่
ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้เสริมกำลังข้าพเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนพี่ติ๋งลองเล่าสิคะว่าพระธรรมข้อนี้มันมันมันเป็นยังไงที่ทำให้พี่ติ๋งได้ซาบซึ้งกับพระธรรมข้อนี้
คืออธิษฐานนึกถึงพระเจ้า พระเจ้าก็จะช่วยเราทุกครั้ง เหมือนพระเจ้าอยู่ใน
ค่ะ
อยู่กับเราทุกเวลา ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้
อืม อืม ค่ะ
แบบไม่ว่าเราจะพูดอะไร พระเจ้าก็อยู่กับเรา
อืม
คุยอะไรออกมาพระเจ้าก็ตอบรับ
ค่ะ
ทุกอย่าง
อืมอืม ก็เวลาที่พี่ติ๋งมีปัญหาหรือมีอะไรก็แล้วแต่พี่ติ๋งก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าเนาะ
ใช่ อธิษฐานพระเจ้า
เพราะว่าคิดว่ายังไงพระเจ้าก็สถิตอยู่กับเราเสมอ พระเจ้าไม่เคยห่างจากเราไปไหนเลยถูกไหมคะ
ไม่ห่างเลย ใช่
แม้กระทั่งเมื่อกี้ก่อนที่พี่ติ๋งจะขึ้นมาอัดคำพยานเนี่ยก็มีพี่สาวพี่ติ๋งอีกคนนึงเนาะ
อือฮึ
ที่โทรมาบอกว่าวันนี้ตั้งใจจะไปโบสถ์แต่ผลปรากฏว่ามาโบสถ์ไม่ได้ เนื่องจากว่า
อืม
มีอาการไอมาก ซึ่งอยู่ๆก็ไอโดยไม่มีสาเหตุ
เออ ใช่
แต่เมื่อกี้เราก็ร่วมกันช่วยกันอธิษฐานให้เผื่อกับพี่สาวเนาะ
พี่จะเอ่อ พี่จะพี่จะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
จะ
พี่จะ
พี่จะอา
เอ่อ เราก็อธิษฐานเผื่อพี่จะว่าให้พี่จะเนี่ยได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่จะก็จะได้ไปโบสถ์เนาะ
ใช
โดย่ที่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายใช่ไหมคะพี่ติ๋ง
ใช่ใช่
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นคำพยานดีๆสำหรับพี่น้องของเราที่อยู่ในคริสตจักรนะคะ แล้วก็เอ่อยังไงก็ฝากพี่ติ๋งเนี่ยจะเป็นเพื่อนหรือเป็นใครก็แล้วแต่ก็จะนำพาผู้คนอีกมากมายเข้ามา
ใช่
ในโบสถ์เข้ามาเชื่อพระเจ้าใช่ไหมคะเพื่อเราจะได้ประกาศข่าวประเสริฐออกไปอีกนะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะเอ่อวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพร